ก็ไม่น่าเล่นเนาะ อ่า ค่อยกระชุ่มกระชวย ขอในหนึ่งหัวใจนี่ชุ่มชวยอยู่แล้วนะครับอ่า หลายคนวันนี้คุ้นตากันดีหลายคนวันนี้ก็ดูเหมือนจะเคยเห็นหน้า ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้ว อาจจะสักปีสองปี ไม่ได้แล้วอันนี้พูดจริง อาจจะเป็นพวกแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด เป็นโรคชนิดหนึ่งแล้วก็ไปแล้วก็มา คล้ายๆกันนะครับอ่ะ ขอลองเพลงพวกเขาหน่อยแล้วกันนะครับเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวคนไหนเดี๋ยวผมขอมองแบบคนไหนดีนะ เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่า บอกฉันที่ว่าไม่ใช่ ดูดูไปก็คล้ายทุกอย่างแต่ยังไม่แน่ใจ ไม่ได้เจอเจอกันมานานแล้วเมื่อก่อนคุณคุณนะเนี่ยคนนั้นน่ะฮะ อ่ะ ทำไมเธอเหมือนกับเขาคนนั้นทุกอย่างคนที่เคยใจร้าย เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอเมื่อก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้หวนกลับมา เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมาดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันยังไหล โอ้ เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่าไม่ต้องหลบอยู่ตรงนั้น ฉันมองไม่ชัดเท่าไหร่ กลัวเธอจะเห็นว่าเธอจะยิ้มและทักทายและเธอก็จะรู้ เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอเมื่อก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้หวนกลับมา เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมาดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน ยังไหล โอ้ เจอหลายคนเลยวันนี้เจอหลายคนเลยนะฮะ เออเออ yeah yeah มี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 ปิดหน้าปิดตา มีปิดหน้าปิดตา อ้าวช่วยกันนะฮะช่วยกัน เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้นให้หวนกลับมา เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมา ดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันหลั่งไหล เกือบสองปีแล้วที่ฉันเคยรักเธอมาก่อน ไม่อยากเอาสามเหรอเวลาเหล่านั้นไม่หวนกลับมา เกือบลืมไปแล้วจริงๆอย่ารื้อฟื้นมันขึ้นมา ดีกว่าปล่อยให้น้ำตาข้างใน มันหลั่งไหล Oh, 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 yeah, yeah. ไม่รู้นึกอะไรอยากร้องเพลงนี้นะครับ เพราะผมเห็นไม่ใช่ไม่ใช่ของผมเองหลายๆคนหลายคนนะฮะเพื่อนๆผมนะครับผม อ่าผมไม่ได้ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะครับ พูดทั่วๆไปนะฮะใครไปลงคลิปนี้ก็ช่วยตัดตัดพวกนี้ออกมาก็ได้นะฮะ ก็ เห็นรุ่นตอนรักกันใหม่ๆก็อืม คิดการ์ดกันซะจริงนะครับ คิดคิดอยู่ดีๆอ้าวเจอทีอยู่ในทีวีแล้ว ไปเชียร์รุ่นอื่นแล้วทั้งนั้นอ่ะนะครับ ผมไม่ว่าอะไรอันนี้มันเป็นมันเป็นเรื่องของจิตใจนะครับเรื่องแบบนี้เราไม่สามารถจะไปบังคับไปได้นะครับเพราะว่า มันคือเรื่องของจิตใจจริงๆนะฮะ แต่ที่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าเออ ก็จะมาบอกรักเราอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันรักเธอคนเดียว คนนี้ตลอดไปยังไม่กี่ปีเองเนี่ยสามปีกลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะฮะอ่ะ ไม่ได้ว่าทุกคนในวันนี้นะผมไม่ได้ว่านะ พูดรวมๆรวมๆใจคนมันยากแท้อย่างถึงจริงๆนะครับผมก็อยากจะร้องเพลงนี้สักเพลงหนึ่งแล้วกันผมจะไม่ว่าทุกคนเหล่านี้ผมจะร้องเพลงให้ฟังครับฮะ